ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปมมากตอนเด็ก แล้วเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยความมั่นใจมันหายไป พอหลังจากนั้นมาค่อนข้างเก็บตัว
พบกับ Mew Suppasit กับเรื่องราวในชีวิตว่ากว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
เราเป็นคนที่ทุกคนมองว่าอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีแต่ว่าพอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบการเรียนเราลดลงแล้วเราขี้เกียจไง
อืม
เราก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือเวลาพูดตรงๆเราเป็นคนขี้เกียจมากๆแล้วแบบทุกคนคาดหวังมากๆมันจะมีความแบบสังคมพ่อแม่เวลารวมญาติก็จะแบบบอกว่าเดี๋ยวลูกฉันเก่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อือฮะ โอ้ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพอเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่อย่างที่เขาพูดพอหลังจากนั้นมาค่อนข้างเก็บตัว แบบกิจกรรมอะไรอาจารย์ให้ทำก็ไม่อยากทำ เป็นหัวหน้าห้องก็แบบหลบเลยไม่อยากทำอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นมีช่วงประถมแบบปลายๆช่วงม.ต้นอะไรเงี้ยเก็บตัวมากๆก็เหมือนเรามีโลกส่วนตัวของเราอะที่ไม่ต้องมีใครมาคาดหวัง
โอ้ อืม
ในตัวเราอะไรเงี้ย
ถ้างั้นมันจะมีแบบ turning point ยังไงที่เราแบบออกมาจากจุดนั้นได้คะ
ตอนช่วงม.ปลายเรา มันมีน้องคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งแล้วเราอยากเป็นแบบเขาบ้าง ก็เลยค่อยๆเปลี่ยนตัวเองค่อยๆลองกล้ากระโดดข้ามกำแพงออกมา
อืม
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนตัวเองเวลาอาจารย์มีอะไรอยากให้ลองทำก็ลองทำแต่ถึงเวลาตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าเราก็เป็นคนขี้กลัวอยู่
อ่า
การที่เราแบบหายไปหลายปีมากๆคือเข้าใจเลยเข้าใจคนที่แบบตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นจริงๆแต่เราไม่เคยมองตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราทำอะเราชอบจริงๆหรือเปล่า คือบางครั้งแค่เราพอใจกับสิ่งที่เราทำอะมันก็พอแล้วนะ
อืม
มันไม่ต้องขนาดว่าต้องให้ทุกคนพอใจหรอก หลังจากนั้นคือคิดเลยว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราพอใจกับมันไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอกตอนนั้นในเมื่อเรา fulfill กับตัวเราเองแล้ว happy แล้วพอแล้ว วงการบันเทิงตอนเข้ามาเนี่ย ผมเริ่มเข้ามาช่วงประมาณม.5 ม.6 ประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้ารวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ11ปีได้แหละเหมือนเราไปเรียนพิเศษตามปกติที่แถวสยามนี่แหละแล้วก็มีโมเดลลิ่งมาเจอครับผมต้องบอกว่า
อือ
cast โฆษณาเยอะมากๆจริงๆประมาณ100กว่างานได้เลยครับที่ได้จริงๆน่าจะประมาณคือไม่ถึง10ประมาณเนี้ยหลักประมาณ10นิดๆ
แล้วตอนนั้นความรู้สึกของเราเป็นยังไงคะ
โหตอนนั้นนี่ fail มากๆเพราะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรา ไป cast ทุกๆวันเลยก็ไม่ได้สักทีการที่เราไม่ได้อะไม่เคยมีใครบอกนะเราไม่ได้เพราะอะไรเราผิดพลาดตรงไหนไม่รู้เลยจริงๆงานคืองานพวกนี้ไม่รู้จริงๆแต่เราไม่เคยตอนนั้นคือไม่เคยมองที่ตัวเองเลยครับว่าจริงๆแล้ว เราจะเป็นนักแสดงอะความสามารถในการแสดงเรามีมากพอหรือเปล่าพอเรามานั่ง recheck กับตัวเองเรารู้สึกว่า เราโทษคนอื่นไปอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเรารู้สึกว่าเราลองมาดูที่ตัวเองดีกว่าว่า ตัวเราอะเก่งพอหรือยัง พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เลยแบบเริ่มต้นใหม่เลยก็คือไปสมัครเรียน acting ครับผม เริ่มเรียนจากคลาสแรกเลยคลาส basic เลยแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆตอนนั้นแบบเรียนทุก week ประมาณเกือบ2ปีได้ครับผมก็คือเหมือนทุกวันเนี่ยเราอยู่กับการแสดงตลอดแต่พอเราไปฝึกมาประมาณ2ปีได้พอหลังจากนั้นมา cast อะไรก็ผ่านหมดเลยนะทั้งตัวโฆษณาด้วยแล้วก็ได้มาเล่นซีรีส์ครับผมแล้วก็มาตอนนี้จนเรารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเท่ดีเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้โหเท่อ่ะแน่นอนค่ะ
การเป็นนักแสดงมันเท่เหมือนกันนะการที่เราได้รางวัล
อือฮึ
เหมือนแบบอยู่ในจุดที่เราได้รางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมมันคงเท่มากๆเราก็
อืม
เลย set goal นั้นขึ้นมา ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้เป็นนักแสดงจริงๆแล้วเราอยากได้รางวัลนี้มากๆรางวัลที่ เราทุ่มเทกับบทมาตลอดแล้วเราแบบได้รับว่าเอ้ยบทเนี่ย ที่เราเล่นเราได้นักแสดงนำยอดเยี่ยมเลยนะส่วนตอนนี้มันเป็น
อืม
goal อยู่ตอนนี้ครับผม
ทางครอบครัวเราแบบพูดยังไงกับเรา support เราไหมเวลาที่เราบอกว่าเออแบบเราสนใจด้านนี้นะ
คุณแม่เนี่ยค่อนข้าง support ครับผมแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะไม่เลยคุณพ่อก็จะเป็นแนวแบบเรียนก่อนสิเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนสิเขาก็บอกว่าเนี่ยงั้นก็เรียนให้จบก่อนนะแล้วค่อยทำจริงจัง
อ๋อ อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ป๊าป๊าเราแบบเราแบ่งเวลาได้เราก็สามารถเรียนไปด้วยได้แล้วก็ทำงานไปด้วยได้มันก็เลยต้องพิสูจน์ให้เขาดูแหละว่า
อือฮึ
เราสามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆครับผม
เวลาที่พี่มิวเจอปัญหารับมือกับมันยังไงคะ อือฮึ
สุดท้ายแล้วถ้าเราทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วอะผลจะออกมายังไงก็เราทำเต็มที่แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น process หรือว่าเป็น error ที่เราไม่สามารถควบคุมแบบปัจจัยภายนอกได้สิ่งที่เราควบคุมได้คือปัจจัยภายในในตัวเราเอง
อือฮึ
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า มันเจอเรื่องไม่ดีมาหรือว่ามีความผิดหวังหรือว่าไม่เป็นไปตามที่หวังสุดท้ายเราหวังหรือเปล่าเราหวังแค่เราทำเต็มที่
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่เรา fulfill ในทุกๆงานเรา happy กับการทำงานพอแล้ว
อยากจะให้แบบสรุปนิดนึงว่า take home message สำหรับน้องๆที่ดูอยู่คืออะไรบ้างคะ
อยากให้หลายๆคนเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูเราเจอปัญหาเนี้ยเราโทษคนอื่นมากไปหรือเปล่าเราได้มองตัวเองหรือยังว่าความจริงแล้ว ตัวเราเองสามารถพัฒนาไปได้ในทางทิศทางไหนบ้างนะสามารถปรับปรุงอะไรยังไงได้บ้างก็อยากให้น้องๆเนี่ยลอง
อือฮึ
recheck ตัวเองดูนะครับผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเรา มันเกิดจากใครบ้างแล้วก็ สิ่งที่เกิดจากตัวเราเองอ่ะเราสามารถปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงมันได้บ้างครับ
อือฮึ
เรื่องการเปรียบเทียบจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หลายๆคนก็เป็นแหละผมรู้สึกว่าแต่ว่าการที่สุดท้ายแล้วคุณแบบมองย้อนกลับมา แล้วก็ เปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวคุณพัฒนาไปด้วยนะแล้วก็ไม่เอาใจเราไปอยู่ที่คนอื่นให้ลองกลับไปแล้วก็ดูว่า ตัวเราในเมื่อวานเนี้ยเรา สมมติว่าถ้าเราอยากเป็นนักแสดง acting skill เราเก่งกว่าตัวเองในเมื่อวานหรือเปล่า คุณอยากแบบตั้งใจเรียนความรู้ของคุณเพิ่มเติมจากเมื่อวานแล้วหรือยัง
อือฮึ
ก็ลองกลับไปรีเช็คดูครับผม ข้อต่อไปความคาดหวังครับทุกๆคนเป็นแน่นอนแล้วก็หลายๆคนเป็นแล้วก็ถูกตั้งความคาดหวังจากคนอื่นด้วยนะ อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังอยากให้ทุกๆคนเนี่ยทำเต็มที่ในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วคุณก็จะ ไม่คาดหวังเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณทำเต็มที่แล้ว เรื่องการขอบคุณตัวเองแล้วกัน
อ่า
อย่างแรกเลยไม่ได้อะไรนะจะนอนหลับฝันดี
อืม
หรือว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จมาบ้างนะ
อือฮึ
การทำงานสำเร็จการเรียนไปแล้วหรือว่าแค่คุณแบบอยู่มาถึงตอนนี้ก็ลองขอบคุณตัวเองดูครับผม
ขอบคุณพี่มิวมากๆนะคะที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จในวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็มีข้อคิดดีๆหลายๆข้อนะคะที่มาฝากทุกคนในวันนี้เลยขอบคุณพี่มิวมากนะคะ